อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และดูคลิปให้จบเพื่อเป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจให้นำเด้อจ้า
สวัสดีพี่น้องปองป่ายสุผู้สุคนนะคะมื้อนี้ก็มาพบกับช่องแล้วแต่มีอีกแล้วนะคะ มาค่ำอีกแล้วพี่น้องเอ้ย มาค่ำมามืดอีกแล้วนะคะ พร้อมกับบรรยากาศเอ่อหลังน้ำลวดเจอถ่วมเขามันว่าได้ขังโดน น้ำมันลวดบ้านเอื้อย อันผู้น้องก็นอนเซยบ่หูเมีย สำหรับมื้อนี้นะคะ แล้วแต่มีนะคะ ช่องแล้วแต่มีนะคะ ของเฮากับมีก้อยซินพี่น้อง ดูนะคะอยู่กับพี่น้องกัน อืมก้อยซิน แซ่บๆกับซอยจุ ย่างยังบ่แล้วมันย่างดอกโอบเอามื้อนี้พี่น้อง เป้าหลายใหญ่ห่างเนาะมา เขามาจิ้มกันเลยพี่น้องแซ่บปานใด เขาก็ฮ้อนๆอุ่นฮ้อนๆ อืม เมื่อจ้ะก็ไม่หลอดไฟมัน มันไม่ไฟแง่งหนาเนาะ แล้วช่วงมืดเนี่ยพี่น้อง ผ้าจุคือตัวใหญ่ คือว่ามันจาง แซ่บแล้ว แต่ว่าดีบ่มีดีเบิด ใช้ดีหน่อยไหม มันแค่ส่งหยาบเลย อืมอย่าพักกันงามงาม หากินแล้วกินน้ำเยอะ จำเลยเออ ย่าน
ไม่ให้
พริกฮะ ไม่ได้คิดว่าพริกหน่อยไหมนะ ว่าว่าพักอ่ะ ว่าที่บ่พักอ่ะ
แซ่บหลาย
ฮะ แซ่บหลายบ่ เพิ่นว่าแซ่บหลายครับเนี่ย เนี่ยคุยเข้ามาเงี้ยอืม อืมแซ่บบ่ครับ แซ่บเลยไข่แซ่บจังเลย หยอดบอก ยันบ่ฮอด เสียงขวดบ้านขวดเบียร์แล้วพี่น้อง ขวดซีอิ๊วขาวกินกับไข่เฉย ไม่มันจงลงบ่ จับบ่